งานฉลองรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย งานที่พี่บังหนวดยุ่มย่ามแถวพาหุรัดอยากให้มีปีละ สามร้อยหกสิบห้า วัน งานรัฐธรรมนูญอันเป็นมิ่งขวัญของชาติงานนี้แหละ ผู้หญิงที่มีอายุ สิบสอง ขวบจนกระทั่ง สี่สิบ ขวบ เร่งวันเร่งคืนรอคอยด้วยความปรารถนา นี่คือส่วนหนึ่งของหัสนิยายพลนิกรกิมหงวน ตอนจำอวดบรรดาศักดิ์เที่ยวงานรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่ป.อินทรปาลิตประพันธ์ไว้ สิบธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่ารัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของสยามประเทศ หลังจากพระราชทานรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามฉบับชั่วคราว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปีเดียวกัน และนั่นจึงทำให้เกิดธรรมเนียมที่เรียกกันว่างานฉลองรัฐธรรมนูญ ตำนานประวัติศาสตร์ งานฉลองรัฐธรรมนูญ มหกรรมงานแฟร์ที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในสยามประเทศจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง โดยในวันนั้นในหลวงรัชกาลที่เจ็ดทรงอ่านคำประกาศดำเนินกระแสพระบรมราชโองการ พระราชทานรัฐธรรมนูญ มีมหาอำมาตย์โทพระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรี เป็นผู้เชิญรัฐธรรมนูญน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ต่อมาโปรดเกล้าพระราชทานฉบับพระธรรมนูญแห่งอาณาจักรสยาม แด่เจ้าพระยาพิชัยญาติ ประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อได้รัฐธรรมนูญฉบับถาวร เพื่อให้สมกับเป็นงานยิ่งใหญ่สำคัญของประเทศและการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐบาลไทยจึงเห็นควรให้มีการฉลองรัฐธรรมนูญขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ ท้องสนามหลวงและบริเวณหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา โดยมีวัตถุประสงค์คือจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้จักเทิดทูนและเข้าใจความหมายของรัฐธรรมนูญและหลัก หก ประการคือ หนึ่ง เอกราช สอง ปลอดภัย สาม เศรษฐกิจ สี่ เสมอภาค ห้า เสรีภาพ และ หก การศึกษา ภายในงานมีการออกร้านขายสินค้าของหน่วยงานราชการและห้างร้านเอกชน มีการแสดงมหรสพสมโภชมากมาย ทั้งโขน ลิเก ละคร งิ้ว ภาพยนตร์กลางแปลง มีการประกวดเรียงความ ประกวดประณีตศิลปกรรม และปิดท้ายด้วยการจุดดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองตอนเที่ยงคืนของทั้งสองคืน ส่วนที่ลานหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมนั้นทางกระทรวงกลาโหมได้จัดแตรวงของทหารมาบรรเลง สลับกับกระทรวงวังบรรเลงพิณพาทย์หลวง ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงเที่ยงคืน ไฮไลท์ที่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม คือกระโจมหรือปะรำสำหรับจัดแสดงพานใส่รัฐธรรมนูญฉบับจริง ซึ่งเป็นพานทองสองชั้น และมีสมุดไทยเล่มยาวเขียนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญปกครองสยามต้นฉบับตัวจริงวางไว้ด้านบน และเป็นการเปิดให้ประชาชนได้รู้จักหน้าค่าตาของรัฐธรรมนูญตัวจริงฉบับจริงว่าเป็นอย่างไร โดยพานรัฐธรรมนูญเป็นสัญลักษณ์ของรัฐธรรมนูญตั้งแต่ยุคแรก โดยตามงานฉลองรัฐธรรมนูญทั่วทุกจังหวัดก็ได้ทำแบบจำลองพานรัฐธรรมนูญตั้งแสดงให้ประชาชนได้ดูอีกด้วย ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นปีที่งานฉลองรัฐธรรมนูญคึกคักเป็นอย่างยิ่ง มีการฉลองรัฐธรรมนูญยาวนานกว่าครึ่งเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม มีพ่อค้าทำเข็มรูปพานรัฐธรรมนูญเป็นเข็มกลัดติดเสื้อออกจำหน่าย ผลปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เป็นที่นิยมในหมู่สุภาพสตรียุคทันสมัย เรียกได้ว่าถ้าจะแต่งตัวไปงานฉลองรัฐธรรมนูญ ก็ต้องติดเข็มกลัดรัฐธรรมนูญที่อกเสื้อไปด้วย จนต่อมาในงานฉลองรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกหลายอย่างอาทิเช่น มีเครื่องดื่มที่ถูกเรียกกันว่าเบียร์ ถูกผลิตโดยบริษัทของคนไทยเป็นครั้งแรก โดยบริษัทบุญรอดบลูเวอรี่ และได้นำออกเผยแพร่จำหน่ายครั้งแรกในงานฉลองรัฐธรรมนูญของสโมสรคณะราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระยาภิรมย์ภักดี บุญรอดเศรษฐบุตร ผู้ก่อตั้งบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกสโมสรคณะราษฎร ได้นำเบียร์สิงห์ที่ต้มกลั่นจนได้ที่ออกเผยแพร่ครั้งแรก ในงานฉลองรัฐธรรมนูญของสโมสรคณะราษฎรก่อน การถือกำเนิดของเบียร์สัญชาติไทยนั้น เริ่มต้นในช่วงชีวิตวัยใกล้เกษียณของพระยาภิรมย์ภักดี ที่ท่านเล็งเห็นว่าสยามประเทศขณะนั้นยังไม่มีเบียร์ที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศ กำไรจากการจำหน่ายเบียร์ในประเทศจึงไหลออกต่างประเทศ พระยาภิรมย์ภักดีใช้เวลาหลายปีเสาะหาข้อมูลการตั้งโรงเบียร์ด้วยความกระตือรือร้น หลังจากเจรจากับทางราชการเพื่อขอสัมปทานผลิตเบียร์ และได้เดินทางไปยุโรปเพื่อแสวงหาเครื่องจักรที่เหมาะสม รวมถึงหาตัวผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่บุญรอดจะจดทะเบียนเป็นบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ด้วยทุน หกแสน บาท เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และเริ่มมีผลิตภัณฑ์ออกวางจำหน่ายในงานฉลองรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง โดยนอกจากนั้นในปีเดียวกันยังมีการจัดประกวดนางงามระดับชาติของไทยขึ้นครั้งแรก ในชื่องานการประกวดนางสาวสยาม โดยจัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ณ วังสราญรมย์ โดยงานฉลองรัฐธรรมนูญในช่วงแรกนั้นจะจัดขึ้นสองครั้งต่อปี คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เพื่อฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว และในวันที่ สิบ ธันวาคม เพื่อเป็นวันฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร แต่ต่อมาหลังจากปี สองพันส สี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อรัฐบาลเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน จึงประกาศให้มีวันฉลองรัฐธรรมนูญเหลือเพียงวันที่ สิบ ธันวาคมแต่เพียงวันเดียว ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้กำหนดให้จัดงานฉลองรัฐธรรมนูญ สาม วัน ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม โดยวันแรกนั้นให้เป็นงานพระราชพิธี ส่วนสองวันที่เหลือให้เป็นการฉลองและแสดงมหรสพ อีกทั้งยังมีการย้ายสถานที่จัดหลายแห่ง ทั้งสนามหลวง สวนลุมพินี สวนอัมพร วังสลานลม ท่าลาดวรดิต และเขาดินวนาเป็นต้น ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แม้อยู่ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา แต่งานฉลองรัฐธรรมนูญก็ยังคงจัดขึ้นเป็นปกติ และปออินทรปาริตก็ได้พาพลนิกรกิมหงวนไปเที่ยวงานก่อนจะบรรยายไว้ว่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยวดยานพาหนะหลั่งไหลมาสู่จุดหมายแห่งเดียวกันจนเนืองแน่นไปหมด ห้องจำหน่ายตั๋วผ่านประตูเบียดเสียดยัดเยียดกัน ทุกคนต้องการผ่านประตูเข้าไปชมเวียงสวรรค์ เสียงสังคีตที่บรรเลงแว่วมาตามสายลมนั้น ราวกับเทพยดุริยงค์แห่งวิมานอินทร์ แสงไฟสว่างไสว พอเทพบุตรกับแม่เทพธิดาพากันเดินเที่ยวเป็นคู่คู่ งานฉลองรัฐธรรมนูญมันเป็นงานที่ประกวดเครื่องแต่งกายและความมั่งมีอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านหญิงและชายไม่มีใครเลยที่จะแต่งกายมอซอหรูแฝทั้งนั้น ต่างพยายามวางท่าให้สง่าผ่าเผย ท่านชายบางคนแต่งราตรีคาบกล้องเดินเอาหัวไปก่อน ทำคอกระดุบกระดุบเป็นกิริยานักเรียนนอกโดยมาก ท่านหญิงบางคนแต่งกายลุ่มล่ามอีลุงตุงนางเดินยืดคอ มือซ้ายจับกระโปรงและอมยิ้มเล็กน้อย ที่สวมรองเท้าพอดีพอดีก็ยิ้มสดชื่น ที่รองเท้าคับ หรือเพิ่งเคยใส่รองเท้าส้นสูงก็ยิ้มทะแม่งทะแม่ง ผู้คนมาเที่ยวงานแต่ละคนล้วนแล้วแต่พระเอกนางเอกทั้งนั้น หาผู้ร้ายทำยาสักคนเดียวก็ไม่ได้ พวกผู้ชายซ่อนร่างอันสง่าผ่าเผยในชุดราตรี บางก็แต่งสากลหรือนุ่งผ้าม่วง เลื่อนผมหวีเรียบ แมลงวันเกาะหกล้ม แต่ละคนวางมาตรฐานกิริยาที่ย่างกรายให้สง่างามที่สุด ส่วนแม่เทพธิดาทั้งหลายแห่งประเทศไทยแลนด์ แน่นอนละทั้งสาวแก่แม่ไม้แต่ละคนพราวพริ้งด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์อันวิจิตรประกอบด้วยเพชรนิลจินดา ไม่รู้เอาสตางค์ที่ไหนมาแต่ง บางก็แต่งเรียบๆเย็นตา บางก็ผาดโผน นุ่งกระโปรงบานยาวลากดิน ใส่เสื้อเว้าหน้าแหว่งหลัง สวมรองเท้าส้นสูงตั้งห้าหกวา ส่วนมากใส่เสื้อผ้าของไทย ผู้เขียนไม่สามารถจะพรรณนาการแต่งกายของผู้ที่ไปเที่ยวงานได้ถูกต้อง เพราะลานตาไปหมด จึงสรุปว่าทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษได้แต่งกายหรูหราสมสมัย มองไปทางไหนล้วนแล้วแต่เพลินตาเจริญใจทั้งนั้น เมื่อประเทศไทยต้องเข้าร่วมวงไพบูลย์สงครามมหาเอเชียบูรพาเต็มตัวในปี สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ มหกรรมรื่นเริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสยามประเทศก็ต้องพลอยงดจัดไปโดยปริยาย ครั้นสงครามสิ้นสุดลงในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศไทยได้จัดงานฉลองสันติภาพขึ้นทั่วราชอาณาจักรระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่ในวันที่ เก้า มิถุนายนปีเดียวกันนั่นเองแผ่นดินไทยก็ต้องวิปโยคน้ำตาท่วมแผ่นดินเมื่อพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดเสด็จสวรรคต งานฉลองรัฐธรรมนูญเงียบหายไปกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า งานฉลองรัฐธรรมนูญได้กลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มาใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมโดยการย้ายเข้าไปจัดในสวนลุมพินีสวนสาธารณะแห่งแรกของยุคนั้นที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รัฐบาลไทยได้ทุ่มเงินมหาศาลจัดงานฉลองรัฐธรรมนูญในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทั้งสองปีมีทั้งการออกร้านแสดงสินค้าการละเล่นเต้นรำมหรสพสมโภชมากมายการออกร้านจำหน่ายของกินของใช้การเปิดขายสุราให้ประชาชนที่มาเที่ยวงานได้ดื่มกินเมาไม้กันอย่างเต็มที่โดยในยุคนั้นเป็นยุคที่ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ความทันสมัยแบบตะวันตกงานแบบนี้จึงเป็นงานรวมพลคนทุกวัยที่จะได้แต่งตัวเฉิดฉายออกมาเที่ยวชมงานชมการออกร้านแสดงสินค้านานาชาติ โดยในงานนั้นจะมีการออกร้านแสดงสินค้าที่เจ้าของสินค้าทุ่มทุนสร้างสถานที่เป็นตึกจำลองมาตั้งไว้ในสวนลุมพินีตามมุมต่างๆคุมคอนเซปต์หน้าตาร้านค้าจำลองสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศมาไว้ในสวนลุมพินีกันเลยทีเดียวเช่นร้านของญี่ปุ่นที่สร้างเป็นตึกจำลองรูปเก๋งญี่ปุ่นสูงห้าชั้นรวมทั้งสถานที่แสดงสินค้านานาชนิดของญี่ปุ่นในงานฉลองรัฐธรรมนูญในปีนั้นก็จะอยู่รายรอบร้านของญี่ปุ่นนั่นเองส่วนร้านของสหภาพโซเวียตก็จำลองเป็นพระราชวังแก้วถอดแบบมาจากจัตุรัสแดงกรุงมอสโกมาตั้งอยู่กลางสวนลุมพินีเพื่อแสดงสินค้า Made in Russia กว่า หนึ่งหมื่น ชนิดงามสง่าไม่แพ้ของญี่ปุ่นเลยทีเดียว โดยตลอดพื้นที่งานจะมีรถไฟขบวนเล็กรับผู้โดยสารที่เรียกกันว่าขบวนโคล่าวิ่งวนชมบรรยากาศรอบงานทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อชมการประดับไฟที่เต็มสวนลุมพินีรวมทั้งชมการจุดพลุแสงสีต่างๆที่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเมืองและยังชมการประกวดขบวนเรือประดับไฟสวยงามที่ล่องกลางสระน้ำใจกลางสวนลุมพินีอีกด้วย และสิ่งสำคัญที่แสดงออกถึงความทันสมัยของสังคมไทยในยุคนั้นก็คือการเต้นลีลาศแบบตะวันตกที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในงานฉลองรัฐธรรมนูญในปีนั้นโดยในปีถัดไปคือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็ยิ่งมีเครื่องยืนยันถึงการได้รับความนิยมของความบันเทิงแขนงนี้ในสังคมไทยคือซาเวียคูกัตนักเต้นสัญชาติสเปนชื่อดังแห่งยุคเจ้าของฉายาราชาลุมบ้าเดินทางมาถึงเมืองไทยเพื่อมาแสดงลีลาท่าเต้นลุมบ้าอันเร่าร้อนให้ชาวไทยได้สัมผัสต้นฉบับอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว แต่ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา หลังจากในปี สองพันห้าร้อยเอ็ด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองจากจอมพลป.พิบูลสงครามจะด้วยเหตุผลใดก็ตามท้ายที่สุดได้มีการสั่งยกเลิกการจัดงานฉลองรัฐธรรมนูญที่เป็นมหกรรมงานแฟร์ไปอย่างสิ้นเชิงคงเหลือไว้แต่เพียงงานพระราชพิธีในวันที่ สิบธันวาคมเท่านั้น